ไม้มงคลเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยเสริมมงคลให้กับเราได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับไม้มงคลเสริมดวง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ไผ่ มงคลทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เราทุกคนไม่อาจรู้ได้เลยว่า รอบๆบริเวณที่อยู่อาศัย มีสิ่งอัปมงคลหรือภูตผีปีศาจมากน้อยเพียงใด ซึ่งสิ่งอัปมงคลและภูตผีที่ว่านี้ สามารถสร้างผลเสียให้กับท่านผู้ฟังได้มากมาย อาจนำโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะนำพาเคราะห์กรรมมาให้ หรือผีไม่มีญาติที่จ้องแต่จะขอส่วนบุญ จนทำให้พลังชีวิตของท่านผู้ฟังทรุดโทรม หากท่านไม่ทำการป้องกันเอาไว้เสียบ้าง วิญญาณและสิ่งอัปมงคล ก็จะเข้าสู่บ้านเรือนของท่าน และสร้างความยากลำบากให้กับท่านได้อย่างง่ายดาย ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆไม่หยุดไม่หย่อน คนในครอบครัวจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือเกิดเรื่องร้ายๆกับตัวท่าน และคนที่อาศัยอยู่ในชายคาเดียวกับท่านต่างๆนานา ซึ่งการจะป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านี้ สามารถทำได้ไม่ยาก สามารถทำได้ด้วยการปลูกต้นไม้ที่เป็นมงคล ไว้ในบ้านเรือนของท่าน ไผ่ มงคลทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ไผ่เป็นไม้ที่ให้มงคลด้านแคล้วคลาด ช่วยให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ธรรมชาติของไผ่ เป็นไม้ที่อ่อนตามลม ไม่ต้านลม ไม่ว่าจะมีพายุหนักสักเพียงใด ไผ่ก็ยังคงยืนต้นได้โดยไม่หวาดหวั่น ในขณะที่ไม้อื่นๆ ต่างก็มีอันต้องเป็นไป ด้วยเหตุนี้ คนจีนโบราณจึงเชื่อว่า หากปลูกไผ่เอาไว้ในบ้านเรือนของตน จะช่วยให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหา รวมไปถึงภยันตรายต่างๆที่เข้ามาแผ้วพาน ทั้งอันตรายที่เกิดจากมนุษย์ และอันตรายที่เกิดจากภูตผี รวมไปถึงคุณไสยที่มองไม่เห็น ด้วยเหตุนี้ ไผ่จึงเป็นเครื่องประกอบในงานมงคลต่างๆ เพื่อให้ราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดี ในวันขึ้นปีใหม่ คนจีนจะนำกิ่งไผ่มามัดรวมกัน เพราะเชื่อว่าหากนำกิ่งไผ่มาทำไม้กวาด จะสามารถกวาดเอาเรื่องร้ายๆออกไปจากบ้านเรือนของตนได้ เพื่อให้บ้านเรือนเกิดสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย อีกทั้งยังเป็นเคล็ดเพื่อให้ปีนั้นเป็นปีที่ราบรื่น และนอกจากไผ่จะให้มงคลทางด้านแคล้วคลาดแล้ว ยังให้มงคลทางด้านความร่มเย็นอีกประการหนึ่ง เพราะไผ่เป็นไม้ที่ไม่มีช่วงจำศีลและผลัดใบ เรียกว่าผลิใบตลอดปี ไม่มีช่วงที่เหี่ยวเฉาหรือทรุดโทรม เมื่อปลูกเอาไว้ในบ้านเรือนของตน จะช่วยให้ความร่มรื่น ส่งผลให้ผู้ที่อาศัยภายใต้ร่มเงาของไผ่ มีแต่ความสุข ปราศจากเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ไผ่จึงเป็นไม้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ปลูกเอาไว้ในบ้านของคู่บ่าวสาวที่แต่งงานใหม่ เพื่อให้ครองคู่กันได้ตลอดรอดฝั่ง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร และครองคู่กันอย่างมีความสุข แต่เนื่องจากไผ่เป็นไม้ที่มีใบดก หากปลูกลงดิน ต้นจะใหญ่โต ใบจะหนา เวลาที่ใบร่วงหล่น อาจสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านข้างเคียง ดังนั้น หากมีพื้นที่จำกัด ควรปลูกไว้ในกระถาง จะเป็นการดีกว่า เพราะจะได้บังคับให้ต้นไผ่ไม่ใหญ่เกินไปนัก เพราะหากเกิดมงคลต่อบ้านเรือนของท่าน แต่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น จะกลายเป็นว่าสร้างปัญหามากกว่าเกิดผลดี เว้นเสียแต่ว่ามีบริเวณบ้านกว้างขวางมากพอดู อีกทั้งมีรั้วรอบขอบชิด ก็ให้ปลูกลงดิน จะได้หยั่งรากลึก เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนยิ่งขึ้น วันเวลาที่เหมาะสม โบราณว่าให้ปลูกวันพุธตอนเย็นๆ เพราะมงคลทางด้านแคล้วคลาด วันพุธจะเหมาะสมมากที่สุด ช่วงเย็นเป็นช่วงที่แสงอาทิตย์ไม่ร้อนแรง จะเกิดมงคลทางด้านร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้อาศัย ในเรื่องของวันเวลาปลูก อันนี้นำแนวทางของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาผสม ส่วนตำแหน่งที่ปลูก ควรเป็นหลังบ้าน หรือมุมซ้ายขวาของตัวบ้าน ไม่ควรปลูกชิดกำแพงมากนัก แนะนำเพิ่มเติมว่า ไม่ควรปลูกไผ่ไว้เพียงลำพัง ใต้ลำต้นควรหากระถางต้นไม้ หรือทำเป็นสวนหย่อมขนาดย่อมๆเป็นวงกลม รอบโคนกอไผ่ เพราะใบไผ่เป็นปุ๋ยอย่างดี ช่วยให้เกิดมงคลทางด้านเกื้อหนุน มงคลที่เกิดจะได้ส่งผลไปถึงบริวารของท่าน ช่วยเพิ่มบารมี และสง่าราศีให้กับตัวท่านได้เป็นเท่าทบทวี
เรื่องบางเรื่องเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวดีๆที่ Sasomboon_channel นำมาฝากในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากท่านผู้ฟังท่านใดชื่นชอบสาระดีๆที่นำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sasomboon_channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ